สวัสดีครับ ชาว เอฟ พี วี ทุกท่าน วันนี้อยู่กับ GoPro สิบสอง Black วันนี้จะมาแชร์การตั้งค่า CINEMATIC สำหรับเจ้า GoPro นะครับ โอเค ไปดูกัน อ่าโอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยสำหรับเจ้า GoPro Hero สิบสอง ตัวนี้นะครับ อ่ามาดูสเปคกันเลย สเปคคร่าวๆของตัวนี้ก็จะเป็น ห้าจุดสาม เค หกสิบ frame rate ถ่าย จี พี Log ได้ เพิ่มอัตราส่วนภาพเป็น แปดต่อเจ็ด ให้นะครับ คือสามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube หรืออะไรก็ตามที่เราสามารถเอาไป crop ได้ แนวตั้งแนวนอนได้หมดนะครับสำหรับการตั้งค่าแนว Cinematic ของผม ผมจะเอามาใช้กับโดรน เอฟ พี วี เอฟ พี วี Freestyle โอเคไปหาดูกันได้ในช่องนะครับ สำหรับการตั้งค่ารอบแรกนะ ผมจะตั้งเป็น ห้าจุดสาม เค ก็คือความละเอียดสูงสุด แล้วก็อัตรา bitrate นะครับ bitrate ผมจะตั้งไว้ที่ High นะครับ ก็คือสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับเจ้าตัวนี้ bitrate ที่ให้มาก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการทำวิดีโอแนว Cinematic เลย โอเค โอเค ขั้นตอนต่อไปผมจะตั้งค่าอัตราส่วนภาพเป็น แปดต่อเจ็ด เลย ก็คือเราสามารถเอาไป crop ได้เพื่อเพิ่มความละเอียดให้กับวิดีโอได้สูงสุดนะครับ ต่อไปจะเป็น Speed Shutter Speed Shutter ผมจะตั้งเป็นคูณสองของ Frame Rate ก็คือผมจะอัดไว้ที่ ห้าจุดสาม เค สามสิบ Frame Rate ตั้ง Shutter Speed ไว้ที่ หกสิบ นะครับ ก็จะสามารถสร้าง motion blur ให้กับภาพได้ ซึ่งถ้าคุณจะตั้งค่าแบบนี้คุณต้องมี เอ็น ดี Filter ตัวนี้ นั่นแหละคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิด motion blur ซึ่งการตั้งค่าทั้งหมดนี้คือการตั้งค่าแบบ Cinematic ของ GoPro สำหรับคนที่เล่น เอฟ พี วี หรือว่าคนที่ชอบเสพแนว Cinematic หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย ไป